แล้ววันนี้เราก็จะพามาดูเซียนตีนะครับเซียนตีกับจ่าพงก็ไป กลางมองปลาซิวมานะครับกลางกลางมองปลาซิวมา เป็นมองมองปลาซิวก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนนะครับผม ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า เซนนะ ศูนย์จุดสาม นะครับผมดูปลาซิวนะครับกลางรอบเดียวก็ได้ประมาณสามหมก สองกิโล นะครับ ปลาซิว ไม่อ้าวนะครับปลาซิวไม่อ้าวครับแต่อากาศร้อนอบอ้าว นะครับ เซียนตีก็กำลังนั่งปลดนั่งซิดให้มันหล่นนะครับ พอซิดซิดมันก็จะหล่นเองมัน วิถีชีวิตชาวบ้านตามชนบทนะครับ ก็หน้าเวียกหน้างานช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวียกนะครับเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรเสร็จก็ หากลางมองใส่เบ็ด ไปตามประสา ไก่ก็ขันนะครับตัวนั้นก็คงอีกไม่นาน นะครับ <laughs> เอกเอกเอกต้มอีต้มต้มมันบอกนะครับ อืม ทำอะไรกินดีครับเนี่ยทำอะไรกินดี ปลาซิวนะครับปลาซิว ในถังนี้มีอะไรก็ดูกันนะครับ ในถังมีกระปู มีปูนะครับ จ่าพงก็หนึ่งหนึ่งเป๊กไปแล้วนะครับผม โอเคครับมาเอาไปหมกเด้อ